อย่าหูเบา อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าฟังตามๆกันมา อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่ากระทำตามๆกันมา อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าเล่าลือกันอยู่ อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่ามีที่อ้างในปิฎก อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าการใช้เหตุผลทางตรรกะคาดคะเน อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าการใช้เหตุผลทางนัยยะสันนิษฐาน อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าการตรึกตามอาการ อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าทนต่อการเพ่งแห่งทิฏฐิ อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าฟังดูน่าเชื่อ อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าสมณะผู้พูดเป็นครูของตน